ผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะมีชื่อว่า Instantly Ageless นะคะ
ค่ะ
ครับ
เป็นผลิตภัณฑ์ที่ใช้ทาบริเวณผิวรอบดวงตาใต้ดวงตานะคะ
อืม
ถามว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะ หลายๆคนที่ได้ใช้แล้วก็จะรู้สึกประทับใจ
ครับ
แต่มันจะไม่เหมือนกับครีมทารอบดวงตาตามท้องตลาดทั่วไป
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ยังไงอะคะ
ยังไงคะ
ยังไงเหรอคะกับคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับรอบดวงตานะคะ มีริ้วรอยเนี่ยบางคนอาจจะมีสาเหตุจากการพักผ่อนน้อย
ค่ะ
หรือว่า
จริง
เป็นคนที่มีถุงใต้ตาใหญ่อย่างแจ็
ค่ะ
ครับ
คนี่
ใช้เวลานานไหมพี่กว่าจะหายเนี่ย
ไม่เกิน2 นาทีนะคะ
อุ๊ย
ฮะไม่เกินฮะ
2 นาที
2 นาทีนะคะ
ฮะ
2 นาที
อยู่ดิ
หูฝาดป่ะครับ2
บอกไว้นะคะ
นาทีเหรอครับ
จริงเหรอคะ
ประมาณนั้นนะคะสำหรับผลิตภัณฑ์ตัวนี้ แต่คนส่วนใหญ่ก็จะมีทางเลือกในเรื่องของการทำศัลยกรรม
ค่ะ
อาจจะมีถุงใต้ตาใหญ่ก็ไปทำศัลยกรรมเลยทีเดียวนะคะแต่มันก็จะกลับขึ้นมาอีกอาจจะ3
ค่ะ
ปี 5 ปี หรือบางคนก็ใช้วิธีการไปฉีดโบท็อกซ์นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ซึ่งก็จะเห็นผลทันทีนะคะแต่ในผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยก็จะมีอะจิลิลีน
ค่ะ
ซึ่งเป็นสารที่ทุกคนรู้จักกันดีอยู่แล้วมีเปปไทด์นะคะ
ครับ
ครับ
ค่ะ
ที่ช่วยลบเลือนริ้วรอยบริเวณหน้าผาก แล้วก็ร่องแก้มถุงใต้ตาให้เลือนหายไปนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
อันนี้
อันนี้มันค่อยๆจะ
อ๋อนี่
ใช่
ใน
ค่อยๆทา
ค่ะ
ภาพเนี่ย
นี่ไหนพี่วุฒิดู
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
คืออธิบายที่ว่ามันเกิดอะไรขึ้นอยู่ครับเนี่ย
อันนี้เหรอคะก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างเห็นได้ชัดเลยพี่กบสำหรับภาพอันนี้ใช่ไหมคะเป็นภาพที่เปิดตัวจากประเทศสหรัฐอเมริกานะคะ
ค่ะ
อันนี้
นี่ก็จับ2
เห็นไหมคะ
นาทีอยู่ใช่ไหมคะ
30 กว่าวิ 30กว่าวิตอนนี้30 กว่าวิเองนะกิฟ
30 กว่าวินาทีค่ะ ใช่ค่ะ
อันนี้คือด้านซ้ายที่ใช้ผลิตภัณฑ์ไปนะคะ
ใช่ค่ะถ้าสมมุติว่าคุณผู้ชมเราเอามือไปแปะหน้าจอทีวีนะคะปิดไว้ข้างนึงเขาจะสาวขึ้น 5-10 ปี
อ
โอ้
ดู
ืม
เฮ้ย
ดีอ่อน
หมายถึงว่าเขา
เฮ้ยแปลก
กว่าวัย
ทาแค่ข้างเดียวเหรอครับ
อ่ะ
เนี่ย
ใช่ค่ะ
นี่ไง
เนี่ย
หายไปแล้วเดี๋ยวก่อน
นี่เป็นการเทส
เออว่ะ
ยุบเลย
ทำได้ยังไงอ่ะ
เหมือนเล่นกลนะคะแต่ว่าเป็นความเป็นจริงก็คือผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยจะค่อยๆเข้าไปทำงานชั้นใต้ผิว
มันมีตัวอะไรที่ไปกระตุ้นนะครับ
แล้วมันอันตรายไหมอะคะ
มีอะจิลิลีนค่ะตัวนี้
ครับ
อ๋อ
ก็จะเป็นสารที่สำคัญนะคะจะไปช่วยลดเลือนริ้วรอย
ว้าว
ว้าว
อุ๊ย
เห็นไหมคะ
หายไปแล้ว
มหัศจรรย์มาก
ว้าว
ซ้ายนะสังเกตซ้ายไว้นะเมื่อกี้เนี่ยนะโอ้โ
เมื่อกี้เออดีมาก
ใช
ห
เล่ยอะหายไปแล้ว
โอ้โห